สวัสดีครับ ก็มาพบ กันอีกเช่นเคยใน EP 2 นะครับ Defi เนี่ย มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ เรากล่าวไป ตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับว่า Defi คืออะไรสร้างมาเพื่ออะไร ถ้าสรุปโดยย่อๆนะครับจะที่มาจากคลิปแรก Defi ก็คือ รูปแบบนะครับธนาคารในโลกยุคดิจิตอลนั่นเอง นะครับ ซึ่งจะเข้ามาแทน รูปแบบของธนาคารเดิมนะครับ ซึ่งมีคนเป็นตัวกลาง Decentralized Finance นะครับ ก็จะเป็น AI นะครับ หรือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย เข้ามาประมวลผลและให้ใช้บริการทางการเงินต่างๆ นั้นเรื่องนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูว่าคุณสมบัติของ Defi เนี่ย มันทำอะไรบ้างนะครับ แล้วคุณสมบัติเหล่านี้นะครับ ก็จะ ให้เห็นนะครับถึงจุดประสงค์นะครับในการสร้าง Defi มานะครับ ก็คือว่าการให้บริการทางการเงินนะครับ กับ ภาคประชาชนหรือภาคธุรกิจต่างๆ ซึ่ง ในยุคนี้นะครับ ปี 2021 เนี่ยนะครับ ก็ Defi เนี่ยมันก็ยังพัฒนาไปได้ระดับหนึ่งนะครับทำให้ระบบการ ใช้งานระบบการทำงานเนี่ยมัน ยังเป็น question mark อยู่ และมันพัฒนาต่อไปอีกได้ นั้นเราต้องมาดูคุณสมบัติของ Defi นะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับเป็น Open Source นะครับ คือตรวจสอบได้นะครับ ระบบเนี่ยสามารถตรวจสอบได้จากคอมพิวเตอร์ทุกที่ ดังนั้นระบบเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ Blockchain นะครับ คือว่าคอมพิวเตอร์ที่1นะครับ ก็สามารถที่จะ ส่งข้อมูลไปหาคอมพิวเตอร์ที่ 2 และคอมพิวเตอร์ที่3นะครับ เครื่องที่ 3 ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ โดยว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับ ก็มี landmark เอาไว้แล้วนะครับ ก็เป็นการตรวจสอบนะครับ ข้อมูลก็คือเหมือนกับ statement ของเราเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันธนาคาร ข้อมูลเหล่านั้นก็จะกลับมาให้เราเห็นนะครับ เมื่อเราขอ statement อันนี้ก็เป็นตัวอย่างย่อยๆนะครับ คือข้อมูลทุกอย่างมันตรวจสอบได้นะครับ ที่มาที่ไปนะครับ ไม่ว่าใครจะไปหักบัญชียังไงนะครับ หรือว่าทำอะไรนะครับ ทุกคนรู้หมดนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้มัน ไม่มีบิดพลิ้วนะครับ มันบันทึกตามระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่ด้วยมือทำนั้น Defi นะครับ หรือ เป็น Open Source ที่ผมว่าทรงคุณค่าที่สุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าตลาดทุนหรือตลาดอะไรต่างๆเนี่ยถูกบิดเบือนมากๆเลยนะครับ รวมถึงตัวเลขใน พวก GDP หรืออะไรพวกนี้นะครับ คนทั่วไปไม่มีทางรู้ได้เลย แต่ในอนาคตเมื่อ Defi นะครับ หรือ Decentralized Station หรือ Decentralized Finance นะครับ เข้ามาแล้วนะ ก็อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งนะครับ ที่สามารถตรวจสอบความโปร่งใสของภาครัฐ ภาคธุรกิจหรืออย่างอื่น ครับ 2 คือความโปร่งใสนะครับ คือไม่ปิดกั้นนะครับ มันเป็นสาธารณะเลยนะครับ เช่น Ethereum นะครับ ธุรกรรมทั้งหมดให้บริการสาธารณะบัญชีเป็นแบบที่ไม่ระบุชื่อปลอมนะครับ และมีที่อยู่เป็นตัวเลขก็คือมีแลนด์มาร์คเอาไว้ที่ผมบอกไว้ข้างต้นนั่นเองนะครับ ก็มีความโปร่งใสนะครับ สามารถดูว่าข้อมูลนี้ต้นตอมาจากอะไรนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ ก็ ทำให้การเข้าถึงนะครับ ไปถึงคน ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ การบริการทางการเงินในรูปแบบของธนาคารก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ คนนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงการให้บริการทางการเงิน เช่นการเปิดบัญชี นะครับ มีบัญชีธนาคาร มี Account ธนาคาร สินเชื่อธุรกิจนะครับ อันนี้ เป็นอย่างหนึ่งเลยนะครับ บริษัท นะครับ ต้องการสินเชื่อธุรกิจทำไมบริษัทขนาดกลางไม่มีทางโตไปได้ เพราะอันนี้เป็น ปัจจัยหลักด้วยครับ ก็ มันจะสามารถเข้าถึงได้นะครับ เข้าถึงผู้คนได้ทั่วโลกเลย นั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่าการกระจายนะครับ ข้อมูลการกระจาย ภาคบริการให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ อันต่อไปนะครับก็คือย้ายข้ามแดนนะครับ ก็คือว่าการย้ายข้ามแดนนะครับ ก็ อย่างที่เราได้รู้นะครับว่า Defi ทำให้ระบบ การเงินเนี่ย มันรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ไม่มีตัวกลาง ไม่มีค่าธรรมเนียม นะครับ ไม่มีวันหยุด นะทำให้การ transfer นะครับ เงิน หรืออะไรก็ตามนะข้อมูลนะครับ ก็จะรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ คือการทำงานร่วมกันนะครับ ก็ Defi เนี่ยก็พยายามที่จะเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างซอฟต์แวร์กับซอฟต์แวร์นะครับ อย่างเช่น Wallet รูปแบบหนึ่งของบริษัทหนึ่ง อย่าง Grab นะครับ กับ ของ Gojek ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้น Defi นะครับ ตัวนี้นะครับจะเข้ามาเชื่อมนะครับรอยต่อตรงนี้นะครับ ให้ภาคบริการทางการเงินเนี่ย มันกว้างขวางมากยิ่งขึ้น ครับ และ Defi นะครับ มีอีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับ คือเป็นสินเชื่อนะครับ ก็คือว่า สินเชื่อเนี่ยมันก็จะมีการปล่อยกู้ ต่างๆผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ฉะนั้นสินเชื่อทุกคนจะเข้าถึงง่ายมากนะครับ และคุณสมบัติของ DeFi อีกอย่างหนึ่งคือการ ให้กู้นั่นเองนะครับ และต่อไปนะครับคือการกระจายอำนาจนะครับ ที่เรียกชื่อย่อว่า DEX นะครับ หรือ DEX นะครับ แพลตฟอร์มการซื้อขาย Peer to Peer นะครับ ให้ระดับความปลอดภัยสูงขึ้นนะครับ ไม่เปิดเผยชื่อและมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ การแลกเปลี่ยนแบบดั้งเดิมนะครับ ผ่านองค์กรส่วนกลางที่ควบคุมและอนุมัติธุรกรรมทั้งหมดนะครับ บนแพลตฟอร์ม DEX ยังไม่เคยครองทรัพย์สินนะครับ โดยตรงแต่ใช้สัญญาที่ชาญฉลาดเพื่อดำเนินคำสั่งซื้อขายบนสินทรัพย์นะครับ บนโลกออนไลน์ การแลกเปลี่ยน Uniswap นะครับ แบบกระจายอำนาจใช้กลไกนวัตกรรมนะครับ ที่เรียกว่าการสร้างตลาดอัตโนมัติโปรโตคอลนะครับ ที่ช่วยสามารถหาข้อยุติ ระหว่างคู่สัญญาได้เกือบทันที โปรโตคอลถูกกำหนดให้มีการซื้อขายให้ใกล้เคียงกับมูลค่าตลาดปัจจุบันเลยก็คือว่า มันสามารถที่กระจายรูปแบบได้นะครับ และก็ สามารถที่จะ ช่วยนะครับในการที่สร้างมาตรฐานในการแลกเปลี่ยนนะครับ อย่างเช่น ระหว่างเงินดอลลาร์กับเงินบาทนะครับ อีกหน่อย DeFi เนี่ยมันจะระบุนะครับว่าอะไรจะเป็นตัวกลางนะครับในการแลกเปลี่ยน ฉะนั้น จะไม่มีนะครับ ดอลลาร์อีกต่อไปนะครับ บอกดอลลาร์เป็นใหญ่ที่สุดนะครับ ดังนั้นดอลลาร์ต้องเป็น base ของค่าเงินต่างๆ ฉะนั้น DeFi จะกำหนดมาเองนะครับ จะไม่เหมือนกับประเทศใดประเทศหนึ่งที่กำหนดมา บอกดอลลาร์ชั้นใหญ่ที่สุด ทุกคนต้องซื้อของภายใต้ดอลลาร์ ดังนั้น DeFi จะกำหนด เงินขึ้นมาเอง สกุลของเงินขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งอันต่อไปก็คือ เรื่องของนะครับ เหรียญคงที่แบบกระจายอำนาจคือ stable coin นั่นเองนะครับ ฉะนั้น เมื่อมีเหรียญนะครับที่เป็นตัวกลางอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นโทเค็นหรือ stable coin ที่เป็นตัวกลางอันหนึ่งนะครับ ในการแลกเปลี่ยน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่ามันจะไม่ยึดติดนะครับ ว่าประเทศไหนใหญ่นะครับ ก็จะเป็น fiat หลักนะครับ ในการแลกเปลี่ยนของทั่วโลกนะครับ แต่ DeFi มันจะสร้างกฎมาสร้างเหรียญหรือสร้างสิ่งที่ คนรับรองมานะครับ ฉะนั้นทุกอย่างก็จะซื้อขายภายใต้สกุลที่ DeFi กำหนด และเหรียญแบบกระจายอำนาจ Stable Coin นะครับ ก็จะสร้างมาทีหลังจากเหรียญหลักนั่นเองนะครับ ก็อย่างเช่น ดิจิตอลบาทดิจิตอลหยวนนะครับดิจิตอลดอลลาร์ที่อาจจะมีในอนาคต ก็จะเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใช้ในการแลกเปลี่ยนธุรกรรมผ่านมือถือหรือแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ การทำนายตลาดแบบ peer to peer นะครับมันจะชัดเจน การจะทำนายตลาดได้ชัดเจนมากขึ้นมีข้อมูลมากขึ้นทำให้คนที่ถือเงินสดอยู่ถือเงิน ในธุรกรรมอยู่สามารถที่จะตัดสินใจเพราะสามารถที่จะดูข้อมูลนะครับจากการสรุปข้อมูลของ Defi ถึงแม้ว่า Defi ตอนนี้นะครับก็มีเรื่องนะที่ ความน่าเชื่อถือปัจจุบันนะครับทำให้ Defi เนี่ย หลายกลุ่มนะครับก็ชี้ว่านะครับมี ข้อผิดพลาดเรื่องของความโปร่งใสนะครับ เพราะว่าเงินในธนาคารนะมันหายไปนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย Defi ยังไงก็เป็น นวัตกรรมที่ จะเข้ามาพลิกโลกทางด้านการเงินอย่างแน่นอนเพียงแต่ ในยุค ปี 2021 เนี่ยนะครับหรือปี 2020 เนี่ย ระบบนะครับและการพัฒนาซอฟต์แวร์และการพัฒนา Blockchain ต่างๆเนี่ยมันยังไม่สามารถทำได้อย่าง completely หรือสมบูรณ์แบบ ดังนั้นวันนี้นะครับข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสุดท้ายกดกระดิ่งครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ การเงินโลกดิจิทัลก่อนใครนะครับ และเรามี 2 ช่องทางนะครับเพจของเราคือ 3Do นะครับชื่อ 3Do และใน YouTube ก็ชื่อ The Master Seed Channel สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ